สวัสดีค่ะ ดิฉันที่ปรึกษาการขายสุภาพรนิหลวงดีนะคะ ประจำอยู่ที่สยามนิสสันเซลสาขาประเวศ วันนี้นะคะจะมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้ทราบเกี่ยวกับการปลดเกียร์ว่างนะคะใน NISSAN Kicks เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกและรุ่นเดียวเลยนะคะ ที่สามารถจอดขวาง รถคันอื่นหรือ จอดซ้อนคันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ง่ายๆค่ะ ดูวิธีการเข้าเกียร์ N ของ NISSAN Kicks กันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือหลังจากเราจอดรถแล้วนะคะ ดับเครื่องแล้วเราก็กดปุ่ม on อีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นเหยียบเบรกค่ะ ขั้นตอนที่สอง และกดปุ่ม P เมื่อเรากดปุ่ม P แล้วนะคะ เราดันเกียร์ไปที่เกียร์ N สองครั้ง จะเห็นได้ว่าหน้าจอขึ้นสัญลักษณ์ N แสดงว่าตอนนี้เราสามารถที่จะจอดขวางรถคันอื่น หรือว่าจอดซ้อนคันได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการแนะนำเกี่ยวกับการเข้าเกียร์ N ของ NISSAN Kicks ไว้เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจสยามนิสสันเซลสาขาประเวศนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด สอง สาม เก้า สาม ได้ทุกวันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ